ชัดเจน ตำแหน่งว่าที่ลูกเขย แอฟทักษอร เกี่ยวก้อยนนกุล ปาร์ตี้วันเกิดคุณแม่ แอฟทักษอร เกี่ยวก้อยหวานใจ นนกุล ร่วมงานวันเกิดคุณแม่ ชัดเจน ตำแหน่งว่าที่ลูกเขยครอบครัวสุขสันต์ เป็นภาพที่ทำเอาแฟนคลับต่างกดไลค์ให้อย่างรัวๆเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอรลงภาพครอบครัวสุขสันต์พร้อมด้วยลูกสาวน้องปีใหม่ในงานวันเกิดของคุณแม่ วัชสา แอนเดอร์สัน ที่เดินทางรับประทานอาหารร่วมกันอย่างอบอุ่น ภาพว่าอบอุ่นแล้วเพิ่มเติมเป็นความหวานไปโดยปริยาย เพราะมีนนกุลชานนท์ แฟนหนุ่มของแอฟมาร่วมเฟรมครอบครัวด้วย เรียกว่าชัดเจนมากๆในตำแหน่งของว่าที่ลูกเขยของคุณแม่ หลายคนนอกจากจะโฟกัสภาพหวานแอฟนนกุลร่วมเฟรมครอบครัวแล้ว ยังโฟกัสไปที่คุณยายของน้องปีใหม่ที่ยังคงสวยเป๊ะมากๆ ทำให้รู้เลยว่าแอฟได้ความสวยมาจากใคร